371 กิโลกมที่ 40 ตรงไปได้นะครับก็ต้องไปกลับรถ และถ้าเกิดผู้ใดจะเลี้ยวขวาไปกระโทกโชคชัย หรือว่าจะไปคอนบุรีเสิงสาง อย่างเนี้ยลูกเพ่หยอดน้ำมันให้นะครับโซโอ้ดังแฮง ดูอยู่บ่ครับ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้บ้านผู้ใหญ่บ้านพอดีเลยฮัลโหล อยู่ไหนนี่อยู่บ้านไม่ถึงบ้านเหรอเดี๋ยวนี้เอื้อนเป๊ะมากเลยฮะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาคลิปนี้พี่นี่มุ่งหน้าเพื่อนางรองหนองกี่โชคชัยไปทางหลวงหมายเลข24ถ้าเบิ้งบรรยากาศเทิงท้องถนนแล้วก็จะอัปเดตงานสะพานขามแยกโชคชัยพร้อมแหละปะ ยาวๆยาวๆคลิปนี้ เดี๋ยวป้ายข้างหน้าป้ายไอ้วังหันนะบ่ได้แจ้งว่าจากกิโลโชคชัย13กิโลบุรีรัมย์137กิโล อุบลราชธานี371กิโลกมที่40พอดีเลยถ่ายรูปจักหน่อย ถ่ายรูปจักหน่อย ฮะมุมนี้เลยเนาะ นี่บ่รู้ว่าในกล้องนี่เห็นบ่ ลุย ไปต่อ ยาวๆเลยวิถีชีวิตถนนไทยแลนด์ก็จะประมาณนี้แหละอัปเดตป้าย <laughs> ป้ายบอกทางป้ายบอกบ้านเพราะให้ได้คิดฮอดบ้านนะพี่น้องสำหรับพี่น้องเฮ็ดงานอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ศาลาพักรถเป็นจะเย็นสบายดีเนาะ ไปเดี๋ยวค่อยพัก น้ำมันก็หมดเดี๋ยวไปเติมน้ำมันอยู่ก่อนฮอดแยกโชคชัยมันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ แมคโครน้อยอยู่ข้างในพุ่นนะอ๋อเอาสู้ๆแดดก็ฮ้อน แดดฮ้อนไปสิสู้ๆนะครับผม ถึงแล้ว จุดกลับรถก็ไกลเติบอยู่นะ สำหรับผู้ใดที่ กลับรถอยู่แถว สี่แยกโชคชัยที่กำลังสร้างสะพาน เฮ็ดสะพานข้ามแยกโชคชัย ส่วนผู้ใดตรงไปนะฮะ ตรงไปทางนางรองหนองกี่ หนองกี่นางรองบุรีรัมย์อุบลตรงไปได้นะครับก็ต้องไปกลับรถแต่ถ้าเกิดผู้ใดจะเลี้ยวขวาไปกระโทกโชคชัย หรือว่าจะไปคอนบุรีเสิงสางต้องกลับรถนะไปกลับรถ นี่ครับสะพานข้ามแยกสู้ๆครับสู้ๆครับรถเคน เอาเดี๋ยวคลิปนี้พาทุกคนยาวๆตรงไปทางหนองกีนะฮะ นี่ครับถ้าจะไปพวกเสิงสางต้องชิดขวาไปกลับรถ ผิวถนนกับบ่ค่อยเรียบปานใดพี่ใหญ่ แยกหนองบุญมาก หน้าโรงเรียนหนองหัวแรด แยกไฟแดง ออกซ้ายไปใส่หื้อนี่ ออกซ้ายไปไหนเอ่ย โอ้ ผิวถนนไม่ค่อยดีซ้ายปุ๊บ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 ได้ปะ อย่างเนี้ยลูกเพ่โอ้โห สุดยอด สุดยอดพ่อใหญ่ว่างั้น สุดยอดเลยหนองกี่ รถผู้ใด เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบนี่ได้มาแฮงพร้อม ถ้าแบบย้อนศรค่อยๆมานี่ครับมันยังโอเคนิดนึง แต่นี่เอาแบบมาบิ้วมาเลยแบบอันตรายมากๆ ลูกพ่อแม่ผู้ใดลองเบิ่งในเด้อครับผม ขับขี่แบบสี่บ่โดนนะ เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อน บ่มีหยังดอก ฝากเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจหนองกี่ทำงานหน่อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน น้ำมันหมดตั้งนานแล้ว น้ำมันหมดตั้งนานแล้ว 95 95 300 สแกนจ่ายครับ
95 300 นะครับ
ครับผม
เชียร์บุรีรัมย์ครับ
เปล่า บ้านอยู่แถวนี้แหละครับ <laughs> ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ 300 บาท เติม 300 บาท บ่เต็มถังนะ <laughs> อีกหน่วยเดียว อีกขีดเดียวเต็ม เดี๋ยวเบิ่งโซ่แป๊บนึง โซ่บ่ได้หยอดน้ำมัน โซ่มันแห้ง บ่ได้หยอดน้ำมัน เดี๋ยวกลับฮอดบ้านค่อยหยอด สี่แยกหนองกี่ ถ้าออกขวาก็ไปเสิงสาง ออกซ้ายก็ไป ไปไหนได้อะ <laughs> ออกซ้ายไปลำปลายมาศก็ได้ ตรงไปก็นางรอง เดี๋ยวผมจะ เลี้ยวเข้าทางโนนสุวรรณนะครับ ตรงไปนางรองออกขวาอำเภอโนนสุวรรณพอดีเดี๋ยวแวะไปหา ทีมงานที่โนนสุวรรณชักน้อยก่อน พอดีนัดกันไว้กับ น้องจาไม่รู้อยู่หรือเปล่านัดกันไว้ยังไงก็ไม่อยู่ ก็นัดกันว่าจะเอาของ อุ้ยมาแบบได้ล่ะ คืออันตรายแท้ ฮอดตัวอำเภอเสิงสางแล้ว เดี๋ยวผมหาร้านซ่อมแป๊บนึงรู้สึกว่ารถผมเนี่ย โซ่จะมีปัญหา ดังกุกกักกุกกักเหมือนโซ่มันฮ้อนอ่ะนะทุกคน เดี๋ยวมีบ่ร้านซ่อมร้านหยังนี่แหละ เพราะ บ้านทีมงานอีก5 กิโล นี่ก็ วัดป่าโนนสุวรรณ เดี๋ยวธุระอยู่บ้านทีมงานแล้วก็ออกไปทางบ้านปื้มเลยล่ะ เดี๋ยวเบิ้งมีแถวนี้ร้านซ่อมมีบ่ ดังกุกกักกุกกักกุกกักแล้วแบบเป็นตาย่านโซขาเลยล่ะ หรือว่าจะไป ถามเอาอยู่น้ำร้านบ้านทีมงาน แต่ถ้ามีร้านซ่อมอยู่นี่ก็ดีขึ้น บ่ทันได้เห็นร้านซ่อมนี่ขี่มานี่บ่ทันได้เห็นร้านซ่อมอยู่เด้นี่ เดี๋ยว ซ่อมมอไซค์เห็นละเห็นละแล้วเดี๋ยวกลับรถจังหน่อย นี่ละ ให้เพิ่นหยอดโซ่ให้จักหน่อย ฟึบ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  หยอดน้ำมันให้นะครับโซ่ แม่นครับ ดังกวกกากกวกกากแห้งหมด อึ๊บ โอ้ดังแห้ง โอเค คิดจักบาทครับผมโอ้ขอบคุณครับผม ไปเพิ่นบ่เอาตังค์นะครับท่านผู้ชมขอบคุณครับ อึ๊บ แหมขอบคุณหลายๆเพิ่นบ่เอาตังค์แค่แน่ <laughs> แค่แน่ได้น้ำมันหยอดโซ่ ไปต่อโอ้บ่ทันได้ฮอดพอดีล่ะทางกลับบ้านพอดีเลยตัวนี้ อ๋อบ่แม่นได้ทางไปบ้านปื้มพุ่นบ่ในบ้านบ้านจานี่ครับ โรงพยาบาลโนนสุวรรณเนาะอยู่นี่อยู่ทางพี่เนาะโรงพยาบาลโนนสุวรรณ ผู้น้ำยังล่ะ อ๋อน้ำออกมาจากป่าทุเรียน ออกซ้ายนี่แหละครับผมออกซ้ายนี่ตาม GPS นะครับถ้าไปขวาก็ไปไสกับบ่รู้ ถ้าออกซ้ายนี่ก็สามารถไป บ้านปื้มไปประคำได้ครับผู้ละออกโน้นดีแดงได้เลยครับพอดีละจากนี้ไปก็28 กิโลประคำ กลับบ้านทางนี้พอดีเลย ทางหลวงหมายเลข224ข้างหน้าตรงนี้ทางหลวงหมายเลขยังทางหลวงชนบทมั้งนี่ อีกบ่ไก่อีกบ่ไก่เดี๋ยวชะลอไว้ก็เลยเขาโค้งนี่เราก็ ถึงแล้วมั้งนี่ เดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวามือเนี่ย ใช่ละ ฮอดไปยังบ่ทันได้ฮอด ไปอีกแม่นบ่ เอาเหลืออีก600 เมตรโอ้ เหลือ600 เมตร อีก130 เมตร เตลิดเตลิดเตลิด บ้านหลังใด บ้านหลังนี้นะได้อะ ฮอดแล้วนี่บ้านหลังใหญ่ๆนี่เด้อ อยู่ไหม โทรหาก่อนโทรหาก่อน ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ป้า
อยู่ไหนนี่อยู่บ้านไม่ถึงบ้านเหรอเด้นี่
อยู่บ้านล่างรถอยู่หลังบ้านเห็นละเห็นละเห็นละ
ไหน โอ้สวัสดีครับอยู่หลังนี่พอดีจอดพอดีเลย
ออกมาแต่ไล่ยังไม่ได้
โอ้ยเป๊ะ
ล้างรถหลังบ้าน
กูเอื้อนเป๊ะมากเลยฮะ
ไปดูว่าอะไรอยู่นะถึงสั่ง
ขี่รถไทยเลนนี่แหละล้างรถอยู่นี่
ล่างวันพรุ่งนี้ไประยองก็ฮอนด้านะ
อ๋อ เดี๋ยวนั่งก่อน
ไปไงได้
มีร้านซื้อน้ำซื้อยังกินบ่นี่
เอาไปนั่งข้างใน
โอเคครับ เอ้าดูอยู่บ่ครับ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้บ้านผู้ใหญ่บ้านพอดีเลย บังเอิญมากเลย อ๋อ ไปได้เดี๋ยวนั่งเล่นก่อนเดี๋ยวนั่งเล่นก่อนขอบคุณครับ ครับ ครับ เฮ้ยพอดี ถ่ายไอ้ขี่รถถ่ายคลิปพอดีเลย แม่นครับแม่นบ่ครับนี่สวัสดีครับผม <laughs> ได้ยินแต่เสียงเนาะ นี่ของฝากคือเงาะเดี๋ยวจะไปยังไหนก่อนนะจ่าโอ้นี่นึกว่าหายยังอยู่ยังอยู่ <laughs> โอเค
ติดอยู่ได้ยังไง
เนาะมันคือปิดติดข้างไว้อยู่นั่นเลยตั้งไกลนะ
กำลังยกคลิปออกนะ
เออ
จะล่างรถอะไรมันล่วงลงนะ
เดี๋ยว
แม่ว่าแต่ที่เกาะมันล่วง
เอา
โอเค
ยืมนี่นะเดี๋ยวลอง มา ครับของฝากคือเงาะ นี่แหละ
โอ้ยคือมายาก
บอกไปเรื่อยๆ <laughs> นี่แหละสาเหตุทำไมต้องเอารถทัวริง <laughs> นี่ครับของฝากจากน้องจานะครับสุดยอดเลยนี่อ่ะ ไปแล้วน้องจาสวัสดีครับ แม่ผมไปแล้วสวัสดีครับ พ่อล่ะ บอกพ่อด้วยเด้อไปแล้วครับสวัสดีครับ เดี๋ยวแวะ บ้านพี่เปียกก่อน ไหนล่ะ ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ โอ้ ฮะ
เอาใส่เข้าไปได้ไปเอาที่บ้าน
โอเคได้ เอ๊เสียเปียกมาเป็นเสียอยู่เสิงสางว่าท่าน
แต่ว่า
นี่เดียวได้แล้วนี่ บ่ล้นดอก ของแท้ เงาะจากผู้ใหญ่โลด ทุเรียนอยู่นี่บ่ บ่เป็นทุเรียนจันทร์แม่นวะ
เอาคุณเบิ่ง
ฮะ เราจะ
ตรงที่บ้านเรียกกันเลยในมักชุ่มหรือมักกันนะ
เอาเพื่อนบ่
วันนี้มันมีแบบนี่ก็แบบมาเลยนี่ แม่มันหลังตัวรถอยู่ป่ะ บ่รู้เป็นหยัง
เป็นคนที่บ่ค่อยมักออกของฝาก
โอ้ย
เป็นหยังมันบ่คู
บ่เกี่ยว
อันนี้พอใส่ตัวรถเสียงสองตัว
อยู่บ่
อยู่กระดังซ้ำนั่นแหละดังที่นั่นแหละ ไปแล้วพี่เบ๊กสวัสดีครับผม หูบ่หู
บ้านแล้วจะไปเก็บไปไหนแล้วหรอ
โอเคหูบ้านแล้วหูบ้านแล้ว
เฮ้ยมันหนักมันโหดเว้ยใส่มันโหดกูเลยได้ไปยัง
โอ้ยหนไปได้มาได้ยาก ไอ้นี่ผ่านด่านบ่เคยถึกจับได้นี่ไปทั่วประเทศบ่เคยถึกจับเลยนี่
เหี้ย
เออ ไปแล้ว นะแวะบ้านพี่บ้านน้องเนาะเพิ่นก็มาได้เมียอยู่นี่พี่เปียก ฮอดเขตไอ้บ้านปื้มแล้วนะเนี่ย บ้านเทพบ้านปื้มอันเดียวกันเมื่อบ้านเทพบ่แม่นเนาะบ้านปื้มเนาะ ชุมชนบ้านปื้มบ่ได้เอาโดรนมาบินทายเคยเอาโดรนมาบินทายอยู่เด้ อู้ ขี้ดินทรายเป็นตะมือล่มแต่ละ เอา ฝนตก ไป เดี๋ยว ย่านของเปียก มีอย่างที่จะเปียกแน่ล่ะบ่ได้เอาบล็อกอันนี้มาพร้อมละโอ้ ตกอยู่ไสนี่ฝนตก ว้าย ทางหลวงหมายเลข224ข้างหน้า ถ้าออกขวากะ ไปเสิงสาง ออกซ้ายไปประคำแล้วก็กลับบ้าน โอ้ตกแค่นี้ ตกแค่นี้นะ เพราะว่าข้างหน้าพูน ข้างหน้าถนนบ่เปียกเดี๋ยวค่อยๆไปเดี๋ยวมันจะมืน โอ้ ข้างหลังเปียกหมดละข้างหลังผมเพราะว่าบ่ได้ใส่บังโคลนมา <laughs> บ่ได้ใส่บังโคลนข้อเสียคือการบ่ได้ใส่บังโคลนคือจะผมว่าดิเลย ขี่ลุยฝนบ่ได้ นี่เราต้องกลับไปใส่บังโคลนดีกว่าไม่ไหวละ ไม่งั้นเปียกหมดเลย มันดีด ดีดตะกี้ดินขึ้นนะ บ่ฝนตกบ่ทั่วฟ้าอีหลีเนาะ <laughs> ฝนตก เดี๋ยวจะ ออกซ้ายเอ้ยออกขวา แยกนี่นะฮะถ้าตรงไปก็จะไปโผล่ตรงสามแยกปะคำนะสามแยกปะคำตรง CJ Mall เดี๋ยวจะออกขวา ตรงนี้เลยเพื่อที่จะไปออกสี่แยกสุขสำราญ ผิวถนนก็บ่ค่อยดีนะแถวนี้ ถ้าเฮ็ดถนนใหม่คือจะดี <laughs> โอ้น้ำนาน้ำนา ฝนตก สี่แยกสุขสำราญ ออกซ้ายไปประคำไปนางรอง ตรงไปละหานซ้ายบ้านกวด แยกนี้ออกขวานะครับ ออกขวาฝนจะฝ่าตกเด้อฮอดบ้านก่อนเด้อฝนเด้อ ถึงบ้านก่อนนะ สามแยกบ้านน้อยสามแยกซุปปล่อยหรือสามแยกโนนดินแดง ไฟฟ้าไฟแดงซ้ำ เอาบาดนี่ ฝนตกแล้วฮอดโนนดินแดงท่านผู้ชม โอ้ควันกุ๊บเลยวะ ตกแล้วฮอดบ้านพอดีอ่ะคลิปนี้พี่นี่กับประมาณเนี่ยฮอดบรรนุษละ สวัสดีครับเข้าบ้านกัน